อ่ะสวัสดีครับพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวเราพามาดูฮะตามสัญญาว่าถ้าเราไม่เป่าในจุดตรงนี้ในเครื่องนะฮะมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือผมไม่ได้ทำคอนเทนต์นะ ก็คือผมทิ้งไว้เมื่อวานจอดกลางนาไม่ได้เป่านะฮะไม่ได้เอาเข้าบ้าน ก็เลยคืนนึงแล้วเมื่อวานแล้วก็วันนี้ได้เป่านะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนี่ที่เป่าออกมาเมื่อกี้ กระเด็นออกมา ดูที่มือผมนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ เป็นขี้เถ้าเลยครับ เนี่ยหากเราสะสมไว้หลายๆวันนะฮะไอ้พวกนี้จะเกิดเป็นไฟที่ไฟไหม้รถ อะไรต่างๆนะฮะอันนี้ก็คือบอกสำหรับมือใหม่นะฮะมือใหม่ หรือว่ามือเก่าก็แล้วแต่ที่ยังไม่รู้นะฮะ นี่ให้ดูกันนี่ครับ อันตรายมากๆครับ อันตรายมากๆดูครับนี่ออกมานี่อย่างที่เห็นครับ นี่ดู นี่มันจะไหม้เลยครับขาวเลยครับ เครื่องมันร้อนนะครับเวลาทำงาน อันนี้เป่าออกไปเลยเป่า อันนี้ผมจะเป่าทุกวัน ครับ อันนี้ไฟรั่วแน่นอน ไฟชาร์จก็ต้องเป่านะฮะ ไฟรั่วเกี้ย ไฟรั่ว เนี่ยการสวิตช์ปิดแล้วไฟนี่ยังติดอยู่เลย ติดอยู่หน่อยๆเลย รั่วไปนี่ อืม นี่ครับเวลาเป่าได นี่ ฝุ่นจะเยอะ ฮะ โย้ย นี่ครับหน้าเครื่องหน้าเครื่องก็จะเยอะนะฮะนี่ฮะ ทุกเช้านะครับต้องเป่าออกนะไม่เป่าออกอันตรายครับ ไอ้พวกเนี้ย มันอยู่กับความร้อนมันแห้งมันแห้งนะแล้วก็ มันโดนความร้อนมันก็เกิดการเผาไหม้อยู่แล้ว นี่ ดูว่าที่เครื่องอะสำคัญสุดไอ้ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่เป็นไร ไม่เอาออกก็ได้ไม่ไม่ว่ากันนะฮะแต่ที่เครื่องสำคัญสุด นะครับ ฝากก็ด้วยนะสำหรับมือใหม่นะครับ หวังว่าคงจะ ได้ความรู้นะฮะ ไม่มากก็น้อย นะสำหรับ การทำคลิปของเรานะครับ ก็ ช่วยกันแชร์ช่วยกัน ส่งให้เพื่อนๆนะฮะที่มีรถมือใหม่นะครับ ที่เพิ่งสร้างรถที่สงสัยกัน ว่าก็ต้องเช็คอะไรกันบ้างนะฮะ แล้วก็ อันนี้เสริมไปจากคลิปที่แล้วก็คือน้ำมันเครื่องก็ต้องเช็คทุกวันนะฮะน้ำมันเครื่องเครื่องเราดีไม่ดีไม่รู้อะแต่เราต้องเช็คดูว่ามันขาดหรือเปล่าเพราะว่าเราทำงานหนักเครื่องนี้มันเป็นเครื่อง ทำงานหนักนะเกี่ยวข้าวนะทั้งวันนะฮะ ก็ต้องดูแลกันนะฮะ ก็ แล้วก็ออย นะฮะออยก็นี่ฮะ เนี่ย จะไม่เป่าไม่ได้เลยครับ นี่นี่ ดูครับ เดี๋ยวรอลมปั๊มก่อน โอเคครับจะ จบคลิปเพียงแค่นี้ฮะเดี๋ยวทำความสะอาดรถก่อนนะฮะนี่ก็เช้าเช้า ก็อัดคลิปให้ได้ดูกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะสวัสดีครับ